4 ราศีดาวประจำตัวเจิดจรัสแสง เรามาดูคำทำนายดวงชะตาทั้ง 4 กลุ่มธาตุและ 4 ดาวราศีนี้ครับว่าจะเป็นดวงชะตาของคุณไหมนะครับที่ในเดือนกรกฎาคมนี้ ดาวประจำตัวแห่งดวงชะตาของคุณเจิดจรัสแสงส่งผลดีด้านอะไรกับทั้ง 4 กลุ่มธาตุและ 4 ดาวราศีนี้ครับลำดับที่1นะครับคือชาวราศีมีนครับลำดับที่2นะครับคือชาวราศีพิจิกครับลำดับที่3นะครับคือชาวราศีสิงห์ครับและลำดับที่ 4 เลยคือชาวราศีเมษครับต้องบอกเลยว่าทั้ง 4 ราศีนี้เองเนี่ยเด่นมากๆ คือชาวราศีมีนครับตกเป็นลำดับแรกนะครับคือดาวพฤหัสเนี่ยส่องเจิดจรัสกับเรื่องของโชคลาภและสิ่งดีครับนำพามาซึ่งความสำเร็จนะครับและความก้าวหน้าตลอดเดือนนี้ครับชีวิตจะราบรื่นมากๆ คิดหวังอะไรก็ประสบความสำเร็จครับรองลงมาคือชาวราศีพิจิกครับชาวราศีพิจิกเองเนี่ยดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวประจำดวงชะตาของคุณทำให้ดาวของคุณเองเนี่ยส่งผลกับเรื่องของสติปัญญาไหวพริบความฉลาดนะครับบอกเลยว่าใครที่โดนเอาเปรียบอยู่บ่อยๆ กับเรื่องของความรักก็ดีมิตรบริวารก็ดี คุณเองจะขึ้นมาอยู่เหนือเขาทำให้การงานทุกอย่างลุล่วงไปได้ดีครับลำดับที่3นะครับคือชาวราศีสิงห์ครับชาวราศีสิงห์เนี่ยมีดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประจำดวงชะตา โคจรอยู่ในตำแหน่งบารมีนะครับและเสริมพลังงานที่ดีให้กับดวงชะตามากๆตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ทำให้งานของคุณลุล่วงและก้าวหน้ามากๆครับมีแต่คนเมตตาและอุปถัมภ์ครับลำดับสุดท้ายนะครับคือชาวราศีเมษมีดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในดวงชะตานะครับเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรก็ประสบความสำเร็จ คาดหวังเรื่องงานอะไรที่ค้างอยู่ก็จะแก้ไขได้อย่างดี รวมถึงภาระหนี้สินและการปลดหนี้จะประสบความสำเร็จตลอดเดือนนี้ครับ